สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ ZFX Education Series อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด อี พี นี้ต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้เริ่มบอกไปแล้วนะว่าแท่งเทียนเนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ชมย้อนกลับไปชมได้นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาต่อกันเรื่องของแท่งเทียนเลยสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเราจะมาบอกว่าหมวดหมู่และรูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ บางท่านนะครับอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าเอ๊ะแท่งเทียนเนี่ยแบ่งประเภทได้ด้วยนะอ่าถ้าใครไม่รู้เนี่ย อี พี นี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำคัญมากๆ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสำหรับหมวดหมู่และรูปแบบของสัญญาณแท่งเทียนจะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ ขออธิบายคำว่าหมวดหมู่กับรูปแบบก่อนนะครับ บางคนอาจจะงงว่าต่างกันยังไงนะครับ หมวดหมู่เป็นคำที่ใหญ่กว่านะครับ รูปแบบจะเป็นคำที่เล็กลงมานั่นเองนะครับ สัญญาณแท่งเทียนเนี่ยก็คือมีหลากหลายแบบถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราแบ่งหมวดหมู่เป็นหลักๆแล้วเนี่ย สัญญาณแท่งเทียนแบ่งได้เป็นสามหมวดหมู่เท่านั้นเอง นั่นก็คือหมวดหมู่ที่บอกว่าจะเป็นการกลับตัวขึ้น อันที่สองนะครับคือหมวดหมู่ที่บอกว่าเป็นการกลับตัวลง และอันสุดท้ายครับคือหมวดหมู่ที่บอกว่าเป็นการไซด์เวย์หรือออกข้างก็คือแรงซื้อแรงขายนะครับไม่ชัดเจนว่าจะไปทางไหนนั่นเองนะครับส่วนคำว่ารูปแบบเนี่ยเป็นคำที่เล็กลงมานะครับรูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยจะมีทั้งแบบเดี่ยวแบบคู่และก็แบบกลุ่มครับอ่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับขออธิบายเพิ่มนิดนึงว่าต่างกันยังไงนะครับรูปแบบเนี่ยนะครับของแท่งเทียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวแบบคู่หรือเป็นแบบกลุ่มเนี่ยนะครับสามารถนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในหมวดหมู่อะไรก็ได้นะครับเวลาแท่งเทียนจะกลับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะกลับตัวขึ้นด้วยแท่งเทียนแบบเดี่ยวแบบคู่หรือแบบกลุ่มได้พอเห็นภาพไหมครับหรือถ้าแท่งเทียนจะกลับตัวลงก็สามารถกลับตัวลงได้ทั้งสัญญาณแท่งเทียนที่เป็นแบบเดี่ยวแบบคู่หรือแบบกลุ่มอ่านี่คือนะครับการแยกนะครับเพื่อให้เข้าใจเนาะนะครับบางคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะมันมันต่างกันยังไงนะครับถ้าเราแบ่งประเภทจริงๆมันคือแบบนี้นะทีนี้นะครับที่โน้ตไว้นะคือก็คือจะบอกไว้ว่าเมื่อเอาหมวดหมู่กับรูปแบบเนี่ยมาเจอกันนะครับจะได้แท่งเทียนที่มากกว่าห้าสิบชนิดหรือห้าสิบอันนะครับถ้าใครนะครับเคยไปเปิดอ่านนะตามอินเทอร์เน็ตหาความรู้ทั่วไปก็จะเห็นว่าแท่งเทียนมีเยอะมากๆเยอะจนบางครั้งเนี่ยเราจำได้ไม่หมดหรอกครับนะครับเพราะแน่นอนแหละมันมีห้าสิบกว่ารูปแบบนะครับกว่าชนิดเนี่ยเยอะไปหมดเลยบางบางครั้งเจ็ดสิบกว่าหรือไปเป็นถึงร้อยก็มีนะครับแล้วแต่นะว่าใครจะสรรหาแท่งเทียนมาเยอะขนาดไหนนะครับแต่เอาจริงๆที่ใช้ได้จริงๆอ่ะมีไม่กี่อันหรอกครับเดี๋ยวไว้จะมาบอกใน อี พี ถัดไปแล้วกันสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวสไลด์ถัดไปเดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างกันสักนิดนึงนะครับว่าแต่ละหมวดหมู่แต่รูปแบบเนี่ยไปดูหน้าตากันหน่อยว่าเขาเป็นยังไง อ่านี่คือตัวอย่างหมวดหมู่ของสัญญาณแท่งเทียนนะครับ อย่างที่บอกไปมีสามหมวดหมู่เนาะแบบกลับตัวขึ้นกลับตัวลงและแบบ sideway นะครับ อย่างกลับตัวขึ้นเนี่ยโอเคเรายังไม่ต้องรู้จักชื่อเขาก็ได้นะครับ เราแค่มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่บอกเวลาดูแท่งเทียนให้ดูไปถึงความหมายแฝงที่แท้จริงนะ แท่งก่อนหน้าแท่งนี้ครับเป็นสีแดงแปลว่าแรงขายชนะ แล้วจู่ๆเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ แท่งเทียนนี้เป็นแบบ sideway นะครับ sideway ก็คือไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือลงอ่าเริ่มลังเล แล้วพอสุดท้ายนะครับ แท่งที่สามมาเฉลยว่าแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะ ถ้าแบบนี้นะครับเราจะเราจะพอเดาว่าแท่งถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นต่อนั่นเอง นี่คือการกลับตัวขึ้นนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อาจจะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือดูยากนิดหนึ่งนะก็นะครับแท่งก่อนหน้านะครับเป็นสีแดงแรงขายชนะ แต่พอแท่งถัดไปครับมีสีเขียวสวนขึ้นมาเลย ซึ่งปิดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งก่อนหน้าอ่าแบบนี้ก็เป็นสัญญาณกลับตัวขึ้น เอาไว้ค่อยมาเรียนรู้อีกทีนะครับว่าเขาชื่ออะไร โอเคนะครับ ต่อมานะครับ หมวดหมู่ที่บอกว่าเป็นการกลับตัวลงนะครับแท่งเทียนนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับสองอันนี้นะนะครับ ทั้งไม่ว่าจะสีเขียวหรือสีแดงนะครับ บอกว่าราคาอยากกลับตัวลง ชื่อและความหมายคืออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาบอกกันนะ เอาแค่ความหมายไปก่อนแล้วกัน จู่ๆนะครับ อย่างที่เราเคยบอกไปนะ เวลาดูดูให้ลึกเลยนะครับแท่งเทียน อ่านอ่านความหมายเขา ราคาเปิดของเขานะครับ อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วจู่ๆวันหนึ่งเขาขึ้นไปก่อนครับ แล้วพอขึ้นไปเสร็จเขาลงมาครับ นะครับ โดนแรงขายเทลงมาครับ แล้วจนสุดท้ายมาปิดแบบนี้เป็นแท่งสีแดง แปลว่าสุดท้ายแล้วฝั่งแรงขายชนะนะครับ ราคาพยายามขึ้นนะ แต่สุดท้ายโดนเทกลับลงมา เช่นเดียวกันครับ อันนี้คือราคาเปิด ราคาพยายามขึ้น แต่สุดท้ายโดนเทลงมานะครับ แม้จะไม่ปิดเป็นสีแดง แต่โดนเทลงมาเยอะมาก ทั้งสองอันนี้นะครับ ความหมายคือกลับตัวลงเหมือนกัน อ่า นะครับ หรือจะเป็นนะครับ ด้านล่างก็คล้ายๆกันนะครับ กับอันนี้นะ คล้ายๆกัน แต่แค่สลับสีนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ เป็นแบบขึ้น จู่ๆนะครับ แท่งถัดมาลงและปิดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเทียนนะครับ แบบนี้ก็คือจะเป็นสัญญาณลงได้ นะครับ อันสุดท้ายนะครับ หมวดหมู่ของ sideway sideway เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับเขาไม่ค่อยมีราคาเปิดปิดชัดเจนนะครับ จะเห็นแค่นะครับเขาเรียกว่า high low เห็นไส้เห็นไหมครับ แต่พอมาพูดถึงราคาเปิดปิดแทบจะเท่ากันเลยเป็นสีดำ อ่าแบบนี้นะครับ คือการ sideway แสดงถึงแรงซื้อแรงขายเนี่ย พอๆกันสู้กันนะครับ ต่อมานะครับคือตัวอย่างของรูปแบบนะครับ รูปแบบเนี่ยมีแท่งแบบเดี่ยวถูกไหมแบบเดี่ยวแบบคู่แล้วก็แบบกลุ่มนะครับ แบบกลุ่มผมขอนิยามอย่างนี้ละกันว่า มากกว่านะครับมากกว่าสองแท่งขึ้นไปเนี่ยเราเรียกแบบกลุ่มนะครับ มากกว่าสองแท่งขึ้นไปก็คือให้เป็นแบบกลุ่มไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแบบกลุ่มเนี่ยมันมีทั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแท่งดูพร้อมกันแล้วเป็นกลุ่มแท่งเทียนก็ได้นะครับ โอเค แบบเดี่ยวเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหมมีแท่งเดียวนะครับ ความหมายของคำว่าแท่งเทียนแบบเดี่ยวคือมีแท่งเดียวคุณเข้าได้เลย เจอสัญญาณจากแท่งนี้แท่งเดียวเข้าได้เลย อันนี้คือความหมายของแท่งเทียนแบบเดี่ยว แต่ถ้าแบบคู่นะครับ คุณดูแท่งเดียวไม่ได้ คุณจะต้องมีแท่งก่อนหน้า และมีแท่งตามมานะครับ แล้วคุณถึงจะเข้าครับเข้าเทรด อันนี้คือความหมายนะ และอันสุดท้ายแบบกลุ่มนะครับ คุณจะดูแค่สองแท่งไม่ได้ คุณจะดูพร้อมกันทีเดียวเลย สามแท่ง สี่แท่งว่ากันไปนะครับ แล้วถึงตัดสินใจว่าจะเป็นขึ้นหรือลง จะเข้าเทรดทางไหนนะครับ อย่างอันนี้นะครับ แท่งแรกเป็นแดงลงมา แท่งที่สองไม่ชัดเจน แท่งที่สามเป็นขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งก้อนนี้เราจะมองว่าขึ้นนะครับ อ่า นี่คือหลักการตีความนะ โอเคครับ มีเท่านี้แหละนะ ถ้าสับสนกด pause กดย้อนดูได้นะครับ อ่ะ สไลด์นี้เป็นสไลด์สรุปสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ข้อขอขอบคุณเว็บ Forex Bee นะครับ ก็นะครับจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยไหมมีหลากหลายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาค่อยๆทยอยเรียนรู้กัน แต่ผมจะหยิบเฉพาะที่สำคัญที่ใช้บ่อยๆ และที่ได้ผลจริงๆนะครับ เพราะว่าเอามาทุกอันก็ก็จำได้ไม่หมดครับ แล้วก็บางอันก็ไม่ได้ใช้ได้จริงขนาดนั้นด้วยนะ คือเอาง่ายๆ พอไปใช้ในง่ายงานจริงแล้วมันไม่ค่อย work นะครับ จะเอาเฉพาะอันที่มันโอเคมัน work นะครับ มันได้ผลบ่อยๆ เอามานะครับ อธิบายกันมาเรียนกันอีกทีนะ ก็ใครสนใจก็ไปลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เห็นไหมจะมีเยอะแยะไปหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นแบบกลุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบกลุ่ม อันนี้เป็นแบบคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคู่ เห็นไหม แบบคู่แบบกลุ่มเต็มไปหมดนะครับ นี่ก็เป็นแบบเดี่ยวนะ โอเคครับ ก็ตามนี้นะ ยังไงนะครับ ลองไปศึกษาดูได้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้ อ่า นะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับ สัญญาณแท่งเทียนที่ใช้บ่อยๆ อ่า เทคนิคนะครับ จะมาฝากกัน จริงๆไม่ใช่เทคนิคหรอก เดี๋ยวเรามาเฉลยกันใน อี พี ถัดไปนั่นเอง ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร ต้องติดตามชมนะ ใน อี พี ถัดไปครับ เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าอะไรบ้างที่มันใช้ได้จริงๆ มีไม่กี่อันหรอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ